ส่องแอฟแมทสองสาวประชันชุดไทยงามสง่าออร่าจับ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์ระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสองสาวแมทภีรนีย์คงไทยและแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญสำหรับแม่แอฟแน่นอนว่าเธอคนนี้ทั้งสวยแถมยังสง่างามในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะแต่งชุดไหนก็ดูสวยสะพรั่งอยู่ตลอด โดยเฉพาะแต่งชุดไทย หลาย ๆ ครั้งจะเห็นว่าแม่แอฟนั้นมักจะใส่ชุดไทยในงานสำคัญต่างๆ ทั้งทำบุญวันเกิดหรืองานถ่ายแบบต่างๆ และเมื่อไหร่ที่ชุดไทยอยู่บนตัวแม่แอฟนั้นก็สร้างความฮือฮาสุดๆ และสำหรับสาวแมทภีรนีย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูจะฮือฮาอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้เธอเพิ่งจะอวดหุ่นแซ่บๆในชุดว่ายน้ำให้ชาวเน็ตแตกตื่นกันทั้งโซเชียล และไม่เพียงแต่ชุดว่ายน้ำเท่านั้น ชุดไทยแมทก็ใส่แล้วสวยไม่แพ้กัน